สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องก็เห็นบั้งไฟฝาเหลารีเจนซี่บ่ครับ มา เมื่อนี้ผมสิมาลองเบิ่งผมเคยเฮ็ดครั้งแรกนะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่ามันสิขึ้นดีบ่ มามาเบิ่งบั้งแรกครับ ทีแรกเลยนะครับที่เคยเฮ็ด อยากรู้อยากลองครับบ่รู้ว่ามันสิขึ้นดีบ่ มาเบิ่งกัน ขึ้นบ่ครับขึ้นบ่ครับ มาเบิ่งกันนะครับ ฝาเหลารีเจนซี่ครับจะขึ้นบ่ เอาโอ้โหขึ้นดีเลยนะครับ ฝาเหลารีเจนซี่ครับมาบังแรกครับมาเบิ่งบังที่สองครับมา บังแรกผ่านไปแล้วครับขึ้นดีครับมาเบิ่งบังที่สองกันนะครับว่าจะขึ้นดีบ่อ่ะมาเบิ่งบังที่สองกันนะครับ อ่ะบังแรกขึ้นไปแล้วครับ บังที่สองสิเป็นยังไงมาติดตามกันเบิ่งครับ อ่ะบังที่สองครับ ขึ้นดีบ่ครับ ฝาขวดเหลารีเจนซี่นะครับ โอ้โหขึ้นนี่กันครับไปดีนะครับมาบังที่สามสิเป็นยังไงมาเบิ่งกันครับ อันนี้เป็นบังที่สามครับเหลารีเจนซี่นะครับฝามันนะครับ มาสิขึ้นยังไงเบิ่งกันครับบังที่สามครับ ขึ้นบ่ครับขึ้นบ่ โอ้โหขึ้นนะครับขึ้นดีพร้อมนี่ ขึ้นดีนะครับฝาเหลารีเจนซี่ครับ